โอ้ยน่ารักสดใสมากเลยนะคะสมวัยเราสามคน
ใช่นะคะกับไวฮอร์โมนนั่นเอง
ว่าฮอร์โมนใกล้หมดแล้ว
โอ้ยไม่อะเป็นไงน่ารักไหมคะ
อ่ะ
เจ๊นะ
เออหมายถึงว่าน้องเป็นไงบ้างคะแกค่ะได้ข่าวว่านี่คือครั้งแรกเลยกับการมาออกงานด้วย
ไม่ใช่เกดเหรอ
ใช่ค่ะเป็นอีเวนต์แรกที่มีออกเดี่ยว
นะคะ
นี่ รู้สึกยังไงบ้างหลังจากมาเจอโลกภายนอกแล้วโอ้โหฟูมากเลย
นี่น้องเขาไม่ติดคุกมา
ขำสับมากด้านนี้
ล้อเล่นล้อเล่นนะคะเป็นไงบ้างคะหลังจากที่ออกจากบ้านเดอะสตาร์แล้วก็วันนี้ถือว่ามาออกงานแล้วก็มาเจอกับ
อ่า แฟนคลับ
แฟนคลับเยอะมากเลยจริงๆนะคะล้นออกไปตรงข้างหน้ามอสุโขทัยด้วย
ใช่อ่ะมีอะไรอยากบอกแฟนคลับหน่อยเร็ว
ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่มาให้กำลังใจเกรซในวันนี้แล้วก็ยังมีความสุขกับการที่เกรซได้ส่งความสุขให้กับทุกๆคนนะคะก็เหมือนว่าเกรซเนี่ยได้รับพลังมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะจากเสียงเกรซขอบคุณค่ะ
กรี๊ดค่ะ
ว้าว แก้ขาแก้ขาแป๊บแป๊บนะลูกแป๊บนะขอขอคุยขอคุยนิดนึง
อ่ะหยุดโอเค เวลาเวลาพี่บอกกรี๊ดได้คือกรี๊ดเวลาพี่บอกหยุดหยุดหยุดโอเค
โอ้ยดีอ่ะสั่งสั่งได้ด้วย
น่ารักอ่ะ
แก้ขาทำงานเยอะไหมคะช่วงนี้หลังจากออกบ้านเดอะบ้านเดอะสตาร์แล้ว
เกรซค่ะ
เกรซค่ะเมื่อกี้บอกว่าอะไรคะ
แกรน
เอาบอกว่าเกรซโอ้ยฟังผิดแล้วแหละเกรซค่ะ
โอ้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 เอาใหม่สามสองหนึ่งเช็คค่ะ
เกรซค่ะ เกรซค่ะเป็นไงบ้างคะงานเยอะไหมคะ
อ่ะ
ก็มีงานทุกวันค่ะ
โอ้
นี
แบบไปโปรโมทอะ
ย
่เดินทางเยอะไหม
ไรอย่างเงี้ย เดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยค่ะ
เดินทางบ่อย อื
โอ้ยอย่างนี้แปลว่าต้องดูแลตัวเองเยอะเลย
ม
ใช่ค่ะก็ต้องกินแต่ของมีประโยชน์นะคะ
นี่
อย่างเช่น
ผลไม้ผักอะไรเงี้ยค่ะไม่โดนัลอะไรเงี้ยไม่ไม่ค่อยกิน
น่ารักมากน่ารักมากอยากถามนิดนึงค่ะเกี่ยวกับมุมมองของประกันชีวิตสำหรับเกรซเป็นไงบ้างคะ
ถามถาม ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าเราเป็นการออมเงินไปในตัว
อืม
คือเหมือนกับเวลาเราเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราเข้าโรงพยาบาลเผื่อเป็นอุบัติเหตุหรือว่าไม่สบายขึ้นมาก็มีคนจ่ายให้
มีคนดูแลเรา
ไปไหนมาไหนก็แบบอุ่นใจเนาะ
เออ
ใช่
ค่ะนะคะ
นะคะก็สมัครได้เลยนะคะที่ตัวแทนมาให้เกรซได้เลยนะคะกับเมืองไทยประกันชีวิตนะอ่ะตอนนี้ค่ะน้องเกรซนะคะก็จะมีเป็นตุ๊กตาน้องรักยิ้มแบบนี้พร้อมลายเซ็นด้วย
นี่ลายเซ็นน่ารัก่มากเลยนะคะอยู่ที่มือล่างนะคะของน้องรักยิ้มทั้งสองข้าง
นี อ่ะเรามีกติกาให้ร่วมสนุกเลยแล้วกันนะคะคำถามค่ะถามว่าเพลงแรกที่น้องเกรซร้องอ่า
อ๋อ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เพลงแรกมีการหมุนตัวกี่ครั้ง
คนเต้นยังจำไม่ได้เลย
โอ้ย
เอาไม่ได้เหรอท่านถาม
ถ้าตอบแล้วตอบแล้วขอท่าท่อนฮุกด้วยเออ
เจ๊อยากจะถามอะไรก็ถามได้
อ่ะตอบตอบแล้วขอท่าท่อนฮุกด้วยเพลงอะไรคะ ขอท่าท่อนฮุกด้วยค่ะ
คนเจ้าชู้ อ้า
ให้เราไกลมากเลยค่ะ เย้
นางแม่นเป๊ะจริงอะไรจริงแค่
จำได้ไกลๆแบบนี้นะคะ
แค่เต้นบนช่วงบนจึงเต้นได้
เออ
รักนางนะ
ถามค่ะถามค่ะและเพลงสุดท้ายพร้อมท่าเต้นด้วยนะเพลงสุดท้ายที่น้องเกรซร้องคือเพลงอะไรเออ
อ่าอ่า
คนไหนคนไหนดีคะเกรซขา
อีกทีค่ะ
ขอท่าด้วยขอท่าด้วย
ขอท่าด้วยนะคะเต้นได้ใช่ไหมคะ
อ่า
เออเออ เออเออพร้อมกัน
เร็วค่ะเร็วเร็ว
เอาเลยแหวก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 เอาเร็ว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 เวลาจะ
เร็วเวลาจะหมดแล้วค่ะ
ขึ้นขึ้นกระโจนทะยานทะยานขึ้นมาเลยสตั๊บเร็วชาร์จตัวเลยค่ะชาร์จตัวค่ะ
ขออัญเชิญค่ะเร็ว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 เอาน้องเกรซร้องค่ะระหว่างนี้น้องเกรซร้องเลยค่ะ
เร็วค่ะเร็วค่ะ อ่ะ one
two
two one two three
เอ้ย
โอ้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 ยน่ากลัวจัง
เออเต้นด้วยค่ะเต้นด้วยค่ะ
เอาเถอะเร็วสิ
เลย
เอาไหน
เอามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
หนึ่งสองสาม
เออเออเออเอ
โอ้โอ้โอ้ยน่ากลัวจังเลย
ย ยอมอ่ะอ่ะให้น้องเกรซมอบเลยค่ะ
นี่
น่ารักมากเลย
เธออ้วนแต่ผิวนะเหมือนฉันเลย
อันนี้จะเป็นความสามารถพิเศษ
อ่ะเรายังมีอีกหนึ่งของรางวัลนะคะอันนี้จากบ้านเดอะสตาร์สิบเอ็ดนั่นเองค่ะ
พร้อมกับลายเซ็นนะคะของเดอะสตาร์ทั้งแปดคนเลย เดี๋ยวจะมีคำถามนะคะถามว่าในรอบออดิชั่นน้องเกรซเขาจะมีเลขอยู่ที่เสื้อด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เลข
คำถามถามว่าเลขนั้นคือเลขอะไรเราใบ้กันเราใบ้ให้นะคะเลขสองตัวแรกก็คือหนึ่งสี่
สองตัวสุดท้าย
และตึ๊ดตึ๊ดคือเลขอะไร
ไม่เกินสามสิบค่ะยกมือค่ะยกมือตอบค่ะยกมือ
หนึ่งสี่ตึ๊ดตึ๊ดคือหมายเลขอะไรคะ
ยกมือยกมือตอบว่าสองห้าค่ะยังน้อยไปค่ะสองแปดยังน้อยไปค่ะและ
สองห้าค่ะ
ด้านด้านไหน
ใช่ไหมคะ
ด้านนี้สองเก้าถูกต้อ
เย้
งหนึ่งสี่สองเก้านั่นเองค่ะ
จำได้ด้วยอ่ะน่ารักมากแปลว่าเราสองคนก็คือติดตามกันอยู่นะคะเดี๋ยวตอนนี้ให้น้องเกรซฝากอะไรถึงแฟนๆนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ยังไงก็ฝากเพลงซิงเกิลแรกของเกรซด้วยนะคะคนเจ้าชู้ค่ะในการกดดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าและกดโทรออกนะคะหรือว่ากดดาวน์โหลดกันได้ที่ iTunes หรือ เค เค Box ค่ะ
อ่านะคะขอบคุณน้องเกรซมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะและนี่คือความสุขนะคะจากเมืองไทยประกันชีวิตนะคะแล้วก็สิบท่านที่ได้รับเป็นบัตรในการมาถ่ายรูปกับน้องเกร
ค่ะ